สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้ขอเปิดต้นคลิปนะที่คันนี้ก่อนเดี๋ยวจะพาพี่ๆมารับชมครับ Yaris ครับ Vios ครับ Yaris Ativ นะครับรวมๆประมาณต้องมี ห้าสิบ คันนะนะเดี๋ยววันนี้พาดูนะครับมีทั้งรถเข้าใหม่นะครับแล้วก็รถปรับสภาพพร้อมใช้ราคาเริ่มต้นนะครับผมมีอย่าง Almera ก็มีนะ สองแสนกว่าบาทนะครับรวมถึงถ้าเป็น Yaris Vios Yaris Ativ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณสัก สามแสนต้นๆนะผ่อนเริ่มต้นประมาณสัก ห้าพันห้าร้อย ประมาณนี้เดี๋ยวมีให้พี่รับชมกันนะรวมๆผมว่าต้องมี สี่สิบห้าสิบ คันนะครับมี Yaris Ativ เข้าใหม่ด้วยนะตัวท็อปสุด หนึ่งจุดสอง เอส นะตัวท็อปไม่ หนึ่งแสนแปดพัน คันนั้น สามแสนกว่าบาทเอง สามแสนสี่หมื่น กว่าแต่คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปเหมือนกันแต่ได้ปีค่อนข้างจะใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Yaris แบบ ห้า ประตูครับไมล์ เก้าหมื่น กิโลสีขาวมุกครับรถสวยน่าใช้นะ หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport Premium มีสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันล้อแม็กให้แล้วนะ push start แล้วคันนี้ไมล์ เก้าหมื่น ครับเพิ่งเข้ามาจอดสดๆร้อนๆนี่คือสภาพแรกรับนะครับสภาพกริบๆแบบนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน สี่สี่เก้า ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทอะนะผ่อนประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย เอาตีไปนะครับเผื่อใครสนใจครับ Yaris แฮชแบ็กห้าประตูประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตรนะคันนี้ตัวท็อปสีขาวมุกครับหลังคาดำ black top นะนี่นะมีกล้องถอยมีจอ touch screen ไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์ เก้าหมื่น นะครับหลังคา black top นะคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน แฮชแบ็กห้าประตูนะครับขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะครับก็ต้อง Yaris เนาะเดือนที่แล้วขายไปมีประมาณสักยี่สิบห้าคันอะนะครับคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทดอกเบี้ยตอนนี้พิเศษเลยนะครับเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้า สี่ ปีครับถ้า ห้า ปีก็ สองจุดหกเก้า เจ็ด ปีครับเอ่อหกปีก่อน หก ปี สามจุดหกเก้า เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า นะเดี๋ยววันนี้พาพี่ๆมารับชมกันนะอ่ะคันแรกเพิ่งเข้ามาใหม่เข้ามาจอดใครอยากได้ตัวท็อป Yaris นะครับคันนู้นปียี่สิบเอ็ดนะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่มีอยู่คันนึงเพิ่งเข้ามาจอดเหมือนกันนะครับเป็น Yaris Ativ ครับ หนึ่งจุดสอง ตัว S ปี สองพันยี่สิบ ไม่เยอะกว่าคันเมื่อกี้นิดเดียวนิดหน่อยเยอะกว่าประมาณสักหมื่นกว่าโลอะนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีกเอ่อหนึ่ง หนึ่งแสนกับอีก แปดพัน นะขออภัยเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน ครับรถเพิ่งเข้ามาเลยคันนี้เลยได้สีเทาดำครับ หนึ่งจุดสอง ตัว S อ่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะตัวท็อปสุดนะในปี ยี่สิบ เขาอ่ะก่อน Minor Change นะครับปี สองพันยี่สิบ ไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน ครับทะเบียน เก้าหนึ่งเจ็ดสี่ สภาพกริบมากนะสภาพกริบมากคันนี้นะครับรถสวยน่าใช้เซ็นเซอร์มีให้ข้างหลัง สอง จุดไฟท้าย แอล อี ดี Light Guide นะครับเป็น Yaris Ativ นะ Yaris Ativ เพิ่งเข้าเลยนะครับคันนี้ราคาดีนะ ป้ายแดงออกมา เจ็ดแสน กว่า รถปี ยี่สิบ หนึ่งจุดสอง ตัว S นะครับไฟโปรเจคเตอร์แล้วมีไฟตัดหมอกมีเซ็นเซอร์หน้าด้วยนะคันนี้จาก เจ็ดแสน กว่าราคาเหลือเพียงแค่ สามแส นสี่หมื่นเก้าพัน ครับ ใครอยากได้รถนะครับ เก๋งสี่ประตูนะครับ เป็นอีโคคาร์เครื่องพันสองครับ คันนี้สวยน่าใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ หนึ่งจุดสอง เอส นะไมล์หนึ่งแสนกับอีกเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งแสนกับอีก แปดพัน นะครับ ได้ push start ครับ นี่มีระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนแรงต่างๆเนาะกล้องถอยจอ touch screen ครบครับ แอร์ปรับดิจิตอลออโต้ได้ไปคุณไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้ผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาท อ่าคันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก ห้าพันเจ็ดร้อยอ่ะนะครับ แต่คุณได้ตัวได้ตัว หนึ่งจุดสอง เอส นะ ฟังก์ชันครบนะครับ นี่มีไฟ daylight ข้างหน้า ได้ไฟโปรเจคเตอร์ คันนี้เชียร์เป็นพิเศษ เพิ่งเข้ามาจอด รถยังไม่ล้าง เพิ่งเข้ามาจอดนะครับ ใครสนใจทักมาได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ มาดูรถเข้าใหม่คันที่ สาม คันนี้น้องน้ำหนึ่งเขาถ่ายอยู่นะครับ แต่ผมขอถ่ายไกลๆเลยกันนะครับ ราคาดีนะปี ยี่สิบ ครับ หนึ่งจุดห้า ตัวท็อปสุดตัวตัว High Vios หนึ่งจุดห้า ตัว High ครับ ท็อปสุดของรุ่นคันนี้แล้วราคาจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เอง สามห้าเก้า ผ่อนอยู่ประมาณสัก หกพันนะ นะคันนี้ผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนออกมาสัก หกพันนะแต่คุณได้ตัวท็อปนะ ตัวท็อปนะได้ push start ครับ เบาะหนังดำแดงนะครับได้ไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ รถสวยน่าใช้ ใครอยากได้ Vios ครับ ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดห้า High นะครับ ราคาดีนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ หกพัน ห้าพันเก้าร้อย หกพัน ประมาณนี้นะครับ คุณได้สีขาวแต่ติดไมล์เยอะนิดนึง รู้สึกไมล์จะประมาณแสนหกนะ ใครรับไมล์ประมาณแสนหกได้นะครับ คันนี้คุณได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ สนใจทักเข้ามา ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ มาเดี๋ยวพาดูคันต่อๆไปให้แนะนำคันนี้กัน คันนี้ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดครับ Vios หนึ่งจุดห้า มิดครับ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบ ไมล์เก้าหมื่นนะครับ ตัวมิดก็คล้ายๆตัว High นะ แต่ต่างกันที่มันยังไม่ใช่ push start นะครับโคมไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกัน มีไฟ daylight เหมือนกันนะครับ กระจังหน้าสีดำเป็น no black นะครับ เหมือนกันกระจกเดิมแท้ คันนี้ไมล์เก้าหมื่นได้ปี สองพันยี่สิบ ครับ ตัวมิดภายในจะถูกตกแต่งด้วยสีออกแชมเปญนะครับ แชมเปญหรือ rose gold เนาะนะครับ แล้วก็คอนโซลดำนะครับ มีกล้องถอย มีจอ touch screen นะครับ แบบนี้รถสวยน่าใช้ แอร์ปรับดิจิตอลออโต้ได้เป็นเบาะหนังสีดำ นะครับ คันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะ ตีไป ห้าพันเก้าร้อย หกพัน นะครับ รถสวยน่าใช้ครับ และคุณได้เป็น Vios เนี่ย มันได้ความอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับ maintenance ง่ายๆ อึดถึกทนนะครับ คันนี้ใครสนใจทักมาปี ยี่สิบ ครับ ปี ยี่สิบ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ไมล์เก้าหมื่นนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย หกพัน ไม่เกินนี้นะครับ สนใจทักมาได้ ดอกเบี้ย เริ่มต้น สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีครับ ถ้า ห้า ปี สองจุดหกเก้า หก ปี สามจุดหกเก้า นะครับ เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า ครับ ฟรีดาวน์ได้ จัดได้เต็มนะครับ อ่านี่น้องเขาน่าจะถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เผื่อใครสนใจนะตัว High ครับ ราคาโคตรดีเลย ทะเบียน สามห้าสามหนึ่ง ตัว High เข้ามาใหม่ สาม แสนห้าหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนหกปียี่สิบนะครับตัว high เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนิดหน่อยนะสำหรับข้างในนะอันนี้คือแรกรับเข้ามาใหม่ครับเนี่ยเบาะมันจะเป็นดำแดงคอนโซลเป็นดำแดงนะครับได้อารมณ์สปอร์ตนะครับได้ push start นี่มี push start นะครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen นะครับเบาะแน่นๆตึงๆครับเบาะทรงสปอร์ตนะสีดำแดงข้างหลังก็สีดำแดงแบบนี้นะครับอันนี้คือตัว high นะที่มันแตกต่างกับตัว mid นะครับมาดูคันต่อไปคันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน สามสี่เก้า ปีสิบเก้าครับไมล์หนึ่งแสนสี่พันนะสามสี่เก้าผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย นะขอเครดิตดีอะสกอร์ A สกอร์ B คุณผ่อนประมาณนี้นะครับคันนี้ทะเบียน เก้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะฟรีดาวครับจะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ไปปลายๆอะนะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่พัน ครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดห้า มิตรสีขาวมีสีขาวมีสีบรอนซ์มีตอนนี้ขาดสีดำนะครับสีดำหมดแล้วนะครับใครสนใจนะครับสีดำคุณออเดอร์ได้นะทักมาครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง มาดูคันนี้กันต่อ นิสสัน Almera ครับ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบครับตัว อี แอล นะทะเบียน แปดหกสามหนึ่ง นะมีเข้ามาใหม่คันหนึ่งเป็นตัว V ด้วยนะสีขาวเป็นตัว V คันนี้เป็น อี แอล นะครับ อี แอล ปี สองพันยี่สิบสาม รถแค่ปีกว่าๆครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สามร้อยเก้าสิบเก้า ครับฟรีดาวผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสี่ สองจุดสามเก้า นะครับนี่หน้าใหม่นะอ่า Almera นะตัว Minor Change นะครับหน้าใหม่นะครับภายในหรูหราน่าใช้ครับนี่เบาะลายกราฟิกนะครับแบบนี้เท่ๆเลยนะเผื่อใครสนใจคันนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับกลิ่นใหม่อยู่เลยไมล์หมื่นสี่ ไมล์หนึ่งหมื่นสี่พันกิโลครับด้านหลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับนั่งได้สี่คนขับสบายๆนะครับขับนุ่มๆประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรครับได้ไปไม่ผิดหวังนิสสัน Almera ครับพันเทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล นะครับตัวเทอร์โบทะเบียน แปดหกสามหนึ่ง รถสวยน่าใช้แบบนี้ครับฟรีดาวผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย อะนะครับไมล์หมื่นสี่ปียี่สิบสามนะคุ้มแน่นอนคันนี้คุณได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนมาดูคันต่อไปคันต่อไปขอแนะนำเป็นคันนี้ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์สามหมื่นครับยาริสนะครับเป็นห้าประตูนะครับทะเบียนหกแปดศูนย์หนึ่ง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า ถ้าคุณผ่อนเจ็ดปี สี่จุดสี่เก้า ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับแฮชแบ็กห้าประตูปียี่สิบเอ็ดเอ่อปียี่สิบสองนะครับปีสองพันยี่สิบสองนะคันนี้ไมล์สามหมื่นนะครับไมล์สามหมื่นกว่าสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงออกมา หกแสน กว่าตอนนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะครับเบาะหนังแล้วนะครับเบาะหนังแล้วนะครับรถสวยน่าใช้นะครับใครอยากได้แฮชแบ็กครับเบาะหลังพับได้แล้วได้เป็นทรงแฮชแบ็กคุณมาเล่นยาริสได้เลยแต่ถ้าคุณอยากให้คนข้างหลังนั่งสบายๆคุณไปเล่น Vios หรือ Yaris Ativ นะอันนั้นข้างหลังจะนั่งสบายกว่าแต่มันจะไม่อเนกประสงค์เท่านะอันนี้มันเป็นทรงแฮชแบ็กเบาะหลังมันพับได้นะถ้าเป็นเนี่ย Ativ มันจะเป็นแบบนี้ นะครับแต่สวยรถสวยน่าใช้เหมือนกันนะครับใครสนใจทักมาได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ มาดูอีกหนึ่งคันให้ดูคันนี้ดีกว่าเผื่อใครสนใจนะลดราคาประหยัดผมขายแสนเก้าจบ Suzuki Ciaz ปีสิบเจ็ดนะครับราคาหน้าป้าย สองแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ผมขายแสนเก้าผมหั่นราคาลงให้พี่ๆไป สองหมื่นเก้าพัน นะครับปรับราคาลงให้ให้สดๆอ่ะ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ปี สิบเจ็ด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับสนใจทักมานะครับเซียสคันนี้แสนเก้าจบครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ทะเบียน สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง แบบนี้จำง่ายนะครับมาดูภายในกว้างขวางนั่งสบายประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตรนะครับนั่งสี่คนบอกเลยนั่งสบายอ่ะเซียสนะครับเนี่ยมันกว้างนะนะครับพื้นที่ระหว่างขาอะไรก็เยอะนะครับแสนเก้าอ่ะคุณนะครับซื้อไปขับครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ผมขายคุณแสนเก้าอ่ะคันเนี้ยนะสนใจทักมา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาครับดูคันต่อไป สามแสนสองหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดสาม High Connect ตัวท็อปนะเป็นแบบสี่ประตูทะเบียน สี่เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ Mazda สอง ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สีแดงแบบนี้นะครับแดงรูบี้อะไรสักอย่างเนาะแดงของ Mazda เขาอะได้ไฟโปรเจคเตอร์ครับล้อแม็กสีดำนะครับคันนี้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทคุณผ่อนประมาณ ห้าพันหกร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย อะไม่เกินเนี่ยนะผ่อน ห้าพัน กว่าบาท ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับผ่อน ห้าพัน กว่าบาทคุณนะได้ Mazda สอง ไมล์ สี่หมื่น นะครับขับสบายครับขับขับดีนะ Mazda สองอ่ะนะครับสวยๆเลยนะครับใครสนใจคันนี้ครับ Mazda สี่ประตูครับคันนี้ฟรีดาวผ่อน ห้าพัน กว่าบาทครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ สี่หมื่น รถสวยน่าใช้ได้ไปคุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับมาพาดูคันต่อไปนะครับคันต่อไปดูคันนี้ดีกว่า Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง ตัวมิดปี ยี่สิบ นะครับคันนี้ตัวมิดปี ยี่สิบ ทะเบียน สามแปดเก้าหก ครับไมล์ สามหมื่น ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสน เอ่อราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนอยู่ประมาณสัก หกพัน กว่าบาท ฟรีดาวผ่อนประมาณสัก หกพัน นะครับประมาณนี้นะเผื่อใครสนใจครับ รถสวยน่าใช้นะสีบลอนด์ครับไมล์ สามหมื่น นะนะคันนี้ไมล์ สามหมื่นแปดพัน นะครับปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดสอง มิตรครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะครับนี่มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนแล้วนะครับสี่ประตูนะครับน่าใช้นะคันนี้เผื่อใครสนใจทักมาได้นะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มีแอดนำหน้าครับมาดูคันนี้กันต่อ สี่สองหกสอง นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบแปด ไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน ถ้าเอาคันนี้นะคุณไปเอาคันแรกที่ผมถ่ายให้ดูคุ้มกว่าสีเทาดำเพิ่มหมื่นเดียวใหม่มาสองปีนะคันนี้ปี สิบแปด ครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน นะ ห้าพัน ไปปลายๆอ่ะ ห้าพันหกร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับได้สีดำนะถ้าชอบเทาดำไปคันแรกตัวเดียวกันตัว S ครับมีไฟโปรเจคเตอร์นะครับปี สิบแปด นะแต่ตัว S อันนี้มันจะยังไม่ใช่เป็นรัด minor change นะครับเบาะยังได้เป็นลายนี้อยู่นะครับคันแรกคุ้มกว่าคุณอ่ะมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะครับแต่ถ้าใครชอบเบาะลายเทากราฟิกแดงก็มาเล่นคันนี้ได้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับทะเบียน สี่สองหกสอง นะครับเก๋งเล็กนะวันนี้ใครชอบเก๋งเล็กคุณดูคลิปเนี่ยโอ้โหคุ้มแน่นอนนะครับพาดูเยอะเลยเดี๋ยวมี Vios เรียงอีกสี่คันนะ Vios เรียงอีกสี่คันมาคันนี้ก่อนตัวมิดนะหนึ่งทะเบียน สี่หนึ่งห้าศูนย์ ไมล์ เก้า หมื่นนะไมล์เก้าหมื่น สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ทะเบียน สี่หนึ่งศูนย์ห้า ครับ Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิดไมล์เก้าหมื่นห้า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ ห้าพันเก้าร้อย หกพัน ไม่เกินเนี่ยอะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพัน เลื่อน ได้ไฟโปรเจคเตอร์ครับอ่ามีไฟ daylight นะครับ รถสวยน่าใช้ครับ ถ้าเป็น Vios นะ เป็น Altis นะ เป็น Camry นะ คุณจองภายในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีนะครับ ซ่อมศูนย์ด้วยนะครับ คันนี้ไมล์เก้าหมื่นมีกล้องถอย มีจอทัชสกรีน เบาะหนังครับ รถสวยน่าใช้นะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังครับ Vios คันนี้นะครับ มาดูข้างหลังกัน นี่ เบาะหนังแน่นๆ ตึงๆ ครับ สภาพดีนะครับเผื่อใครสนใจ Vios คันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีนะครับทะเบียน สี่หนึ่งศูนย์ห้า ครับ ไมล์น้อย ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น นะครับ ปี สิบเก้า รถสวยน่าใช้นะมาดูกันต่อนะครับ เรียงกันตรงนี้มีทั้ง Entry มีทั้ง High เราไปดู High กันก่อน สามสามหนึ่งหก ครับ ไมล์แสนหนึ่ง หนึ่งจุดห้า High ตัวท็อปนะ Vios ตัว High ครับคันนี้นะครับ Vios ตัว High นี่เบาะดำแดงที่บอกอะนะแต่คันนี้ราคามันจะ สามเจ็ดเก้า ครับ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนให้ครบครับล้อแม็กได้ลายนี้เฉพาะตัว High อะนะเฉพาะตัวท็อปสุดนะครับรถสวยน่าใช้ครับตัว High เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ ครับ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี อึดๆ ทนๆ มาดูคันต่อไปคันนี้ไมล์หกหมื่น ไมล์หกหมื่นเจ็ดครับ หนึ่งจุดห้า Entry ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน สามสองเก้า ครับตัว Entry นะคันนี้ทะเบียน หนึ่งแปดสี่เจ็ด นะครับไมล์น้อยไมล์แค่ หกหมื่น สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาทนะฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะครับสนใจนะทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง มีแอดนำหน้านะนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะครับนี่มีสีขาวนะมีสีขาวมีแจ๊สดำนะครับมีแจ๊สสีเทานะมีแจ๊สสีดำนะครับเยอะเลยนะเก๋งกลางเก๋งเล็กเนี่ยเครื่องประมาณสักพันสองพันห้าครับมีประมาณรวมๆครับผมว่ามี หกสิบคันน่ะนะคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน สีแดงปียี่สิบสามไมล์หมื่นแปด สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ยาริสหน้าใหม่แล้วนะครับทะเบียน สี่เจ็ดสามสอง นะคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทอะ เจ็ดพันห้าร้อย ไม่เกินเนี้ยนะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ได้ไมล์หมื่นกว่าคุณนะ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนะครับได้สีแดงด้วยรถสวยน่าใช้มาคันต่อไป สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ตัว Entry ไมล์เก้าหมื่น ถามว่าคุ้มไหมก็มีคันคุ้มกว่านะมีคันไมล์หกหมื่น คุ้มกว่านะครับแต่ถ้าใครชอบทะเบียนนี้ก็จัดได้นะแต่ไมล์มัน เก้าหมื่น ถ้าเอาก็ไปเอาคันไมล์หกหมื่น ราคามันเท่ากันนะครับคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ปี ยี่สิบ จดยี่สิบเอ็ด ไมล์เจ็ดหมื่น อ่าไมล์เจ็ดหมื่น ครับไมล์เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลครับทะเบียน สามสองแปด สาม สี่ แปด สอง นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิดครับอ่า Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิดปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าๆนะฟังก์ชันครบครับมีไฟโปรเจคเตอร์นะมีไฟโปรเจคเตอร์มีกล้องถอยเอ่อคันนี้มีกล้องถอยมีจอ touch screen แล้วนะครับนี่พวงมาลัย multifunction นี่ใบประวัติศูนย์ก็ห้อยอยู่แบบเนี้ย นะคันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ครับปีใหม่สุดแล้วนะเพราะ Vios มันผลิตถึง ยี่สิบ ปลายปีนะครับยี่สิบเอ็ด ไม่มีผลิตแล้วนะเบาะหนังครับผิวสัมผัส soft touch ครับได้เครื่องมันห้าเรียกได้ว่าเป็นล็อตสุดท้ายของ Vios ที่ผลิตในประเทศไทยนะคันนี้เลยนะครับล็อตสุดท้ายเลยไมล์ เจ็ดหมื่น กว่ากว่า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสามร้อย ตลอดสัญญานี่ครับอึดๆคุ้มๆทนๆนะหา Vios ใหม่แบบนี้ไม่ไม่น่ามีแล้วอ่ะนะครับ ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด น่าจะใหม่สุดในตลาดแล้วนะครับสนใจคุณทักมาได้ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับมาดูโซนนี้ไหมนะครับมีรถเข้าใหม่นะแต่ราคารู้สึกจะยังไม่มาคันนี้ เจ็ดหนึ่งหกห้า นี่เพิ่งเอามาจอดเลยนะ ไมล์รู้สึกจะแสนเจ็ดราคายังไม่รู้ครับได้ปี ยี่สิบ นะเป็นอัลติสปี ยี่สิบ คันนี้อัลติสปี ยี่สิบ ไมล์มันน่าจะแสนแสนเจ็ดอ่าใช่คันนี้ไมล์แสนเจ็ดนะรถเพิ่งเข้าครับผมว่าสี่แสนกว่าบาทอ่ะ นะราคายังไม่รู้นะเผื่อใครสนใจคันนี้ครับคุณทักมาได้ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ รถเพิ่งเข้าเพิ่งจอดเลยเข้ามาสองคันปี ยี่สิบ มีไมล์แสนหนึ่งกับแสนเจ็ดคันนี้แสนเจ็ดเดี๋ยวไปดูไมล์แสนหนึ่งแล้วก็คันนี้นะครับปี ยี่สิบเอ็ด ครับไมล์ห้าหมื่น เอช อาร์ วี เพิ่งเข้ามาใหม่ เอช อาร์ วี เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยสีขาวนะครับไมล์ห้าหมื่นราคาไม่รู้สนใจคุณทักมานะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับมาดูรถเข้าใหม่คันนี้ครับ New Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบ ทะเบียน สามหนึ่งหนึ่งหก ราคายังไม่รู้ผมว่าน่าจะ สี่แปดเก้า อ่ะนะเพราะไมล์มันแสนหนึ่ง ปี ยี่สิบ นะครับปี ยี่สิบ เนี่ยเบาะภายในจะได้เป็นสีดำแบบนี้ นี่ได้เบาะดำคอนโซลดำนะครับแอร์หลังมีช่วงล่างปีกนกคู่นะเป็น double wishbone ขับนุ่มๆนะครับเผื่อใครอยากได้ปี ยี่สิบเอ็ด คุณมาจัดคันนี้ได้เลยทะเบียน สามหนึ่งหนึ่งหก นะเพิ่งเข้านะครับไม่แค่แสนหนึ่งราคาผมว่าไม่น่าจะเกิน สี่แปดเก้า อ่ะนะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะครับนี่คันนี้นะที่เราถ่ายคันที่สองอ่ะนะเขา move มาตรงนี้แล้วเขาไปถ่ายรูปมานะครับคันนี้คุ้มครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผมว่าคุ้มนะ นะผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาทอะนะสามสี่เก้าผ่อนประมาณเท่าไหร่ ห้าพัน ไปปลาย ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับผ่อนประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย มีกล้องถอยมีจอ touch screen คันนี้ได้เบาะหนังแล้วนะครับนี่เดินด้ายดำแดงผมว่าโคตรสวยอะคุ้มครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะมีกล้องถอยมีจอ touch screen นะครับไมล์หนึ่งแสนกับอีก แปดพัน เองนะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับอ่าได้คันนี้ไปได้สีเทาดำด้วยรถสวยน่าใช้อ่ะส่วนคันนี้ อ่ารู้สึกว่าไมล์ผมจำไม่ได้นะว่าเท่าไหร่นะแต่เป็นตัวมิดนะเพิ่งเข้าครับเพิ่งเข้ามาจอดวันนี้เลยทะเบียนหกศูนย์แปดห้า นะเพิ่งเข้านะครับปีรู้สึกจะยี่สิบหรือเปล่า นะไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น หรือ เก้าหมื่น เดี๋ยวเปิดข้างในดู มา ไม่ขึ้นนะครับอ่าไม่เป็นไรเผื่อใครสนใจคันทะเบียนนี้คุณทักมาได้นะนะครับทักมาสอบถามได้ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับทะเบียนหกศูนย์แปดห้านะรู้สึกเป็นปียี่สิบไมล์ประมาณไม่ เจ็ดหมื่น ก็ เก้าหมื่น อ่ะนะราคามันก็น่าจะอยู่ประมาณสามกว่าสามปลายๆสามหก สามเจ็ดประมาณนี้มาครับดูคันต่อไปนี่ดูดูคันนี้ไหม สี่แสนกว่าบาท สี่หกหรือสี่แปดนี่แหละนะสำหรับ ซี เอช อาร์ ครับ หนึ่งจุดแปด Entry นะครับตัวเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเป็น Hatchback นะรถสวยน่าใช้ครับไมล์ประมาณแสนหนึ่งอ่ะแสนสามหรือเปล่าอ่าไมล์หนึ่งแสนสามหมื่น ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับรถสวยน่าใช้เผื่อใครสนใจครับ ซี เอช อาร์ สีบรอนซ์เทาตัว Entry นะครับราคา สี่แสนกว่าบาทนะคันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทครับได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ยกสูงน่าใช้แบบนี้นะครับอันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่หรือเปล่าเจ็ดสองศูนย์สองนะครับเผื่อใครสนใจนะครับมีทุกรุ่นครับวันนี้รถเข้าใหม่โคตรเยอะเลยคุณนี่คันนี้ตัวท็อปปีสิบแปด Hybrid High นะครับ Hybrid High สีออกแดงแบบนี้นะ Hybrid High ตัวท็อปเพิ่งเข้าราคายังไม่รู้เลยนะครับปีสิบแปดเพิ่งเข้ามาจอดสดๆร้อนๆ เพิ่งเข้ามาจอดสดๆร้อนๆนะไมล์แสนสองนะครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen นะครับเบาะแน่นๆตึงๆนะครับกระจกออโต้ตรงนี้มัน texture นะดำแดงนะครับดำแดงนะครับตัวท็อปครับหลังคาดำแบบนี้ เพิ่งเข้าใหม่เพิ่งเข้าใหม่เลยราคาไม่รู้นะครับราคายังไม่รู้เลยผมว่าไม่น่าเกินห้าน่าจะสี่กว่าๆนะใครสนใจคันนี้ครับทักมาขอรูปขอราคาขอรายละเอียดเพิ่มเติมศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับมายาริสนะครับยาริสมีอีกเพียบนะครับโอ้โหพูดไม่หมดนะครับเข้ามาเยอะมากนะรถเข้าใหม่ทะเบียนอุดรนะเป็นตัว Ativ สีเทานี่มี CR-V เข้ามาใหม่ด้วย นี่มี CR-V เข้ามาใหม่ด้วยคันนี้ นะครับมีคันนี้ด้วยคันนี้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสามไมล์ เจ็ดพัน คุณ นะครับเอา ปียี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ครับห้าประตูนะน่าจะเป็นตัว สปอร์ตหรือสมาร์ทเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อน ตัวสปอร์ตนะครับปียี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ไมล์ เจ็ดพันนะแฮชแบ็กห้าประตูนะครับโฉมปัจจุบันนี่ นะมีกล้องถอยมีจอ touch screen นะครับไมล์น้อยนะครับคันนี้ไมล์น้อยไมล์ เจ็ดพัน นะครับยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่โฉมปัจจุบันนะสนใจรุ่นไหนคันไหนคุณทักมาได้นะยาริสขาวนะครับโอ้ไอเนี่ยสีแดงก็สวยนะครับวันนี้เข้ามาใหม่เยอะนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ที่เพชรยนต์สนใจรุ่นไหนนะครับคุณทักมาได้เลยยาริสเก๋งลงเก๋งเล็กนะเก๋งกลางอัลติสเพียบนะครับอัลติสมีเพียบเลยสีบลอนด์สีขาวราคาเริ่มต้น สามแสนกว่าบาทนะครับเนี่ยสีดำเพียบเลยนูเบิร์กลิง นูเบิร์กลิงก็มีคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยเข้าใหม่เยอะแยะมากมายแบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ